สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ก็อยากจะ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเนาะอยากจะบอกต่อมากเลยอะ สำหรับคน อันนี้ คือต้องใช้ ลิปมันเนาะที่นี่คือแบบ อากาศมันหนาวอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดฮีตเตอร์อะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่า <coughs> ผิวแห้งอะไรเงี้ยเราต้องทาครีมตลอด อันนี้คือแม่ทาบ้างไม่ทาบ้าง ด้วยความที่แบบคิดว่าตัวเองผิวดีอะไรเงี้ยเออนะแต่พอไม่ทามันก็จะแบบ ผิวมันจะคันค่ะทุกคนผิวแห้งแล้วก็คัน เพราะฉะนั้น ตั้งแต่มีลูกเนาะก็จะแบบโอ้ยเหนื่อยอะไรเงี้ยข้ออ้างเนาะเหนื่อยอะไรเงี้ยขอนอนก่อนอะไรเงี้ยเออผิว ก็ไม่ทาครีมอะไรเลยอะไรเงี้ยเออวันนี้แม่มาฟื้นฟูตัวเอง ก็เริ่มทาครีมแล้วอะไรเงี้ยเออ <laughs> แต่ไม่ควรนะคะ ทุกคนไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ย เพราะว่าการทาครีมนะคะทำให้แบบว่า เออชะลอ ความแก่ของเราอะไรเงี้ยเออจริงๆจริงๆเออนะก็เลยแบบเนาะอย่าแบบว่าอย่าละเลยอะไรเงี้ยเออเพราะตัวเองละเลยมาแล้วเราก็ไม่อยากให้คนอื่นแบบ เป็นเหมือนเราอะไรเงี้ยเออเนาะก็อยากจะมา เล่าต่อให้ฟังเนาะสำหรับคนที่แบบว่าเตรียมจะมีลูกอะไรเงี้ยเออเนาะก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเล่าในมุมของลินนะบางคนอาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนอะไรเงี้ยเออเนาะอันดับแรกเลยทานอาหารเสริมนะคะทุกคนทานอาหารเสริมสำคัญมากๆเลย สำคัญกับแม่เนาะแม่กับลูกด้วยอะไรเงี้ยแม่มีสุขภาพดีส่งผลไปหาลูกอะไรเงี้ยเออช่วงตั้งแต่ ตั้งครรภ์อะไรเงี้ยเออนะคะลินของลินทานจนแบบว่า คือทานจนแบบคลอดอะไรเงี้ยเออคลอดมาก็เปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งเพื่อบำรุงเราบำรุงลูกอะไรเงี้ยเออเนาะก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์เปลี่ยนไปสภาพร่างกายของเราอะไรเงี้ยมันจะมีอาหารเสริมที่แบบว่า ทานช่วงที่แบบว่าตั้งท้องอะไรเงี้ยเออบำรุงตัวเองอะไรเงี้ยเออนะคะของลินนะสำคัญมากๆค่ะทุกคนเห็นไหมผมที่คุณแม่บ่นหลายคนว่าผมร่วงอะไรเงี้ยเออของลินร่วงร่วงร่วงก็ร่วงเยอะแต่ว่าไม่ถึง 50% ประมาณ 10%อะไรเงี้ยร่วงเยอะแต่ว่าผมก็ยังหนาอยู่อะไรเงี้ยนี่ก็ผมกำลังเกิดใหม่อะไรเงี้ยเออก็ไม่มีอาการผมบางเลยแล้วก็ช่วงที่แบบว่าตั้งครรภ์คือไม่มีอาการ ปกติอยู่อังกฤษเนาะมันก็ต้องมีไอมีปวดหัวบ้างอะไรเงี้ยเออไม่มีค่ะทุกคนคือด้วยความที่แบบคิดว่าร่างกายเราแข็งแรงได้รับอาหารเสริม ครบเขาเรียกว่าอะไรนะปกติเราทานอาหารอะก็ไม่ครบห้าหมู่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ช่วยทานอาหารเสริมไป ไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปเติมเออไปเติมของเราอะไรเงี้ยส่วนที่ขาดอะไรเงี้ยเออนะคะ คือสำคัญมากๆอะไรเงี้ยลินอันนี้คือ ข้อดีนะข้อดีแล้วก็ ทา ทาครีมนะคะ ทุกคนทาครีม ทาครีมตั้งแต่ท้องเลยทาครีม แล้วโอ้ยแม่ไม่มีรอยแตกลายเลยค่ะทุกคนโอ้ยอยากจะบอกต่อแม่มากๆ คือแบบว่าใครที่แบบเตรียมตัวตั้งครภ์อะไรเงี้ยคือสำคัญมากอาหารเสริม แล้วก็ครีมทาท้อง คือโอ้ยตอนแรกก็แม่ใช้แบบครีมนะ เปลี่ยนมาใช้ oil แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ครีมอีก oil มันจะแบบเหมือนเราใช้ครีมมาก่อนครีมมันจะเข้มข้นเนาะพอเปลี่ยนมา oil มันก็จะแบบ แห้งกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ดียี่ห้อเดียวกันค่ะทุกคนยี่ห้อเดียวกันแต่แม่ส่วนตัวแม่จะชอบครีมนะเออคือแบบดีต่อใจมาก อาหารเสริมแม่ใช้ Pregnant Care นะคะ UK Number One ค่ะทุกคนดีมากเออมันเป็นการลงทุนกับตัวเองอะไรเงี้ยเนาะเออแล้วแบบลินไม่มีการกินยา ใดๆเลย ไม่มีการกินยาอะไรเงี้ยเออเพราะว่า เนาะเราก็ไม่อยากป่วยอะไรเงี้ยแล้วก็เดินนั่นเดินนี่ออกกำลังกายเบาๆของเราไปอะไรเงี้ยแต่ว่าปกติอยู่ที่นี่คือมันต้องมีจามมีอะไรบ้างคือไม่มีเลยค่ะทุกคนปลอดภัยอะไรเงี้ยเออเนาะสำคัญอะไรเงี้ย แล้วก็ครีมนั่นแหละเออครีมมันตอนเวลาไปหาหมอที่นี่นะมันมีหลากหลายยี่ห้อ ให้เลือกลินก็อ่านว่าเราจะใช้ยี่ห้ออะไรอะไรเงี้ยเออ Pregnant Care แม่ทำกันแม่ดูรีวิวมาแล้วอะไรเงี้ยเออยี่ห้อนี้แม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ใช้ได้ดีจริงๆแล้วก็ครีมทาผิวเออเดี๋ยวแม่จำชื่อยี่ห้อไม่ได้ขวดสีชมพูฉลากสีเมียวเมียวมีโอสักอย่างจำไม่ได้ดีมากค่ะทุกคนเออใช้ครีมแต้มหัวนมไม่ให้แบบเจ็บอะไรเงี้ยเออแต่ไม่ได้ใช้เพราะว่า ไม่ได้ให้ นมน้อง คือแบบแม่เออแม่สู้ไม่ไหวอะไรเงี้ยเออพอให้นมผงแทนอะไรเงี้ยเออช่วงนั้นคือแบบเป็นช่วงที่แบบต้องบีบนมต้องปั๊มนมนมน้ำนมไม่ออกอะไรเงี้ยเออคุณพ่อก็เลยต้องตัดสินใจไปซื้อนมผงมาให้ลูกทานค่ะทุกคนเออเนาะสำคัญมากๆอย่าลืมนะคะ อาหารบำรุงแล้วก็ครีมทาเดี๋ยวแม่มาลงคอมเมนต์ให้ดูว่ายี่ห้ออะไรเดี๋ยวเอารูปมาให้ดูด้วยอะไรเงี้ยนะคะบ๊ายบาย